พ่อของเด็กหญิงฉีชื่อนายหลี่ชาวเมืองฉงชิ่งประเทศจีน มีปัญหาอันตรายทำให้คนน้ำตาซึม นายหลี่ได้นำลูกสาวของเขาไปเล่นบ้านเพื่อนแต่ไม่เคยกลับมาเก็บอีกเลยความเป็นอันตรายนี้ เป็นผลมาจากโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย ซึ่งเป็นโรคมะเร็งที่พบได้บ่อย และอันตรายที่สุด ในปัจจุบันมะเร็งตับเกิดขึ้นเมื่อเซลล์ตับเจริญเติบโตผิดปกติกลายเป็นก้อนเนื้อร้าย และทำลายการทำงานของตับ ซึ่งอาจเกิดจากตัวตับเองหรือลุกลามมาจากอวัยวะอื่นการจากไปของพ่อฉีฉีเป็นการจากไปอย่างเงียบงันทำให้เด็กหญิงฉีฉีไม่ได้รับการตอบรับจากพ่อซึ่งเป็น เหตุประเภทของมะเร็งตับที่มีความหลากหลายที่พบบ่อยที่สุดคือการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C เรื้อรัง ซึ่งเป็นสาเหตุของมากกว่า 70% ของผู้ป่วยทั้งหมด นอกจากนี้การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก ภาวะอ้วนไขมันพอกตับเบาหวาน หรือการสัมผัสกับสารพิษอัลฟาทอกซิน เป็นเวลานานก็เพิ่มความเสี่ยงของโรคอาการเตือนของมะเร็งตับมักจะไม่ชัดเจนและง่ายต่อการเข้าใจผิดว่าเป็นโรคทางเดินอาหารอาการเริ่มต้นของมะเร็งตับมักจะไม่ชัดเจนและง่ายต่อการเข้าใจผิดว่าเป็นโรคทางเดินอาหารอาการเตือนของมะเร็งตับมีความอันตรายเป็นพิเศษเนื่อง จากมีการดำเนินโรคที่รวดเร็ว และมีอาการเตือนน้อยทำให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักถูกตรวจพบ ในระยะลุกลาม เพื่อป้องกันโรคควรฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบีจำกัด การดื่มแอลกอฮอล์บริโภคอาหารที่สะอาดหลีกเลี่ยงอาหารขึ้นรารักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์และออกกำลังกายสม่ำเสมอสำหรับผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงสูง ควรเข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นประจำ รวมถึงการอัลตราซาวด์ตับและตรวจเอนไซม์ตับทุก 6 เดือน เพื่อเพิ่มโอกาสในการตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆ และเพิ่มโอกาสในการรักษาให้ประสบความสำเร็จ